พี่น้องพาเขามาอยู่เทิงเรือค่ะพามาเลาะเบิ่ง Kom älskling Kom นะคะ นี่พี่น้องมองเขาเจ้ามาซื้อเบียร์ เขาเจ้ามาซื้อเบียร์ พุ่นน่ะเห็นบ่รถเขาเจ้าเฮาเข้าไปบ่ได้ดอกพุ่นเขาเจ้าขนใส่รถส่งนี่คันเอาเขาเจ้าก็ยื่นออกมาตรงนี้ค่ะ เขาเจ้ามาให้อ่านให้เบิ่งค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ผู้เขาเจ้ากินเขาเจ้าดื่มเขาเจ้ามาซื้อเอาตรงนี้ล่ะค่ะนี่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็น้ำหอม รสตะกอดว่ะ น้ำหอมค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องอันนี้ นี่เพิ่นทดลองได้ค่ะพี่น้องอันนี้เพิ่นให้มาทดลองคันเข้ามาในเรือนี่ล่ะ น้ำหอมเพิ่น เพิ่นมีถุงน่องรองเท้า มีคันฉุกเฉินมีค่ะพี่น้องถุงน่องรองเท้ามีเบิดค่ะพี่น้อง เขาเจ้า นี่ เขาเจ้าก็มาขาย ถุงเท้ารุ่นยาวมี กางเกงนอกกางเกงในมีเบิดค่ะพี่น้อง ถุงเท้า ลายสวย ไปเร็วแน่ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องย่าจ๋าพาไปเลาะไปเบิ่ง ย่างเบิ่ง อันนี้ก็เป็นขนมค่ะเป็นกูดิบเป็นช็อกโกแลตค่ะพี่น้องอยู่ในเรือ หมากฝรั่ง นี่ก็หม้องศูนย์รวมอันน้ำหอม ไปแล้วพุ่นค่ะพี่น้องพุ่นหม้องทั้งน้ำหอมย่าจ๋าไปแล้วพุ่น ทั้งน้ำหอมเนาะอันนี้เอาภาพเอาวิวมาสู่พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้อง ในบัดออกมาทางนี้ มาถ่าย นี่ มาถ่ายวิวในเรือค่ะพี่น้อง ตอนเรือแล่น พุ่นน่ะแม่น้ำทะเล พุ่นน่ะพี่น้อง แล้วก็มานั่ง เบิ่งนั่งชมวิวทะเลนำกันเนี่ยค่ะสิตา
Ja, det är ju längst fram, va?
ฮะ
Det är ju längst fram.
เออเหรอฮะเออเอาป้าสิพาย่างไปเบิ่งค่ะพี่น้องเรือมันแล่นมันนี่ก็สิป้าสิพาย่างไปเบิ่งอีก ภาพบ่นิ่งแน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเพราะว่า <laughs> นี่อยู่ในเรือเพราะว่ามันอัน อาจารย์บ่ได้เอาไม้โซฟีมาค่ะพี่น้องเอามือถือเอาเนาะ มาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง ไปนำกันค่ะ นี่โอ้ยตู้มัคคาราตู้อันนี้เขาเจ้าเฮ็ดบ่ได้เขาเจ้ามาซ่อมอยู่ตอนนี้ เออบ่ได้ลองมาเล่นเงิน <laughs> นี่ล่ะเขาเจ้าหม้องเขาเจ้ามากดเงินคันลงเรือเขาเจ้ามากดอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้อง ตู้มันใช้บ่ได้ ตู้มันใช้บ่ได้ <laughs> พ่อใหญ่เพิ่นเคยเพิ่นเอาเงินเหรียญเด้เก็บเงินเหรียญไว้เคยมาเที่ยหนึ่งยายจ๋ามาได้ไปหยอด ได้400อยู่เด้ โดนๆค่อยเฮ็ดลองเบิ่งลองเบิ่งซื่อๆนี่ล่ะพี่น้อง นี่เขาเจ้าก็หม้องขายเครื่องดื่ม หม้องนั่ง เบิ่งนั่งชม เอาพาไปเบิ่งด้านทางหน้าเนาะ นั่งชมนำกันค่ะ Sitta här. โอ้ยฝนตกค่ะพี่น้อง ฝนตกมันมืดมันบ่แจ้ง พุ่นเรือลำหนึ่งมา En båten komma. Eller vi går den. Går titta. เอาภาพบ่ชัดขอโทษเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาย่างเลาะไปเบิ่ง นี่เขาเจ้าก็นั่งกินอาหารมีร้านอาหาร นั่งกินชมวิวแต่ว่าฝนตกค่ะพี่น้อง ฝนตก มันบรรยากาศมันก็บ่ดีเนาะ เขาเจ้านั่งกินนะ เจ้ากินนี่เขาเจ้าก็มากินนี่เขาเจ้าก็มากินมาจิบมาดื่มกันจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง อาจารย์สิพานั่ง กันไปเบิ่ง พุ่นค่ะ พุ่นเรือลำหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเรือลำหนึ่งเพิ่นก็สวนทางกันมาเพิ่นก็สิเข้าฝั่งทางสวีเดนค่ะ ยายจ๋าก็สิไปฝั่งเดนมาร์กเนาะ ค่ะพี่น้องนั่งในเรือ เพิ่นน่ะเบิ่งท้องน้ำทะเล มันมืดค่ะฝนตกค่ะพี่น้อง วิวก็บ่ได้ดีปานใดค่ะ ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้อยู่ในเรือยายจ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะ ภาพมืดๆก็ขอโทษขออภัย ขอบคุณหลายๆที่มาเที่ยวมาชมนำกันค่ะ จะพาข้ามฝั่งไปเดนมาร์กค่ะพี่น้อง วิวงามขอบคุณหลายๆค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ